สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีตอนเที่ยงพี่น้องมื้อนี้เอ,อเื้อยสิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้โซกินเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้ไหลหน่อไม้กําลังต้มมาอยู่ตอนนี้เพิ่นกําลังยองอยาน่าขันน้ํามยาน่างสบายดีขันน้ํามยาน่างขันน้ํามยาน่างสิเอาไว้ กงใส่น okay, no ้ำไม้พี่เนาะใส่มือถ่างเลื่อนหันนาะค่ะตามกระซ้ามนนาะน้ำยานังบัวเด็ดตามเอาเนาะพี่น้องขั้นตามอันบัวแสบคือยองใส่มือยองแสบบางบ่านเขาจะเอาใส่เครื่องปั่นแต่สำหรับบ่านเฮาใส่มือยองเอานี่เดี๋ยวพี่น้อง ได้ด้วยวันนี้ได้พี่น้องได้ชีบีตาข้าวเบือเป็นน้อยไลที่เ่าทูแล้วก็ต้มไบ้มันจจดแล้วนาอพี่น้องได้ซิมาเกลียที่น้าออกก่กน้องดังจะหันกัมาตำข้าเบือน้อพี่น้องใชไหมเนี่ยเจอเจ๋อเค่ว่ากระิหกด้ด้วพี่น้อง บ่ได้ด <Emmanuel> ัด <Specifically> บ <Rapid infinite root> ่ได no <welche> ้แป้งแบบบ่นอกบ่นอกของนายดีแท้แกงน่อไม้ไรสดพอนๆกินกับข้าวพี่น้องแซ่บเพิอ่ิกามพี่นอพี่น้องพี่น้องตอนนี้ก็ละเอียดตอนนี้ก็มุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเสร็จได้แล้วเดี๋ยวสิมาใส่แกงอ้เลยนนีเนาะ นี่เนาะพี่เนาะเอาน้ำจะนัง่งเทลงไป ที่มัน <ขา S 1> เป็นขาวๆเนีนน่ยกับนมใหม้เลยพี่นอ้องเพราะว่า,ามัน,<า>นมุนไล่ขับนมใหม้<า><า>พี่นอ้องแมวหน่อยเล่แม่เอาไข่อยออกลูกสี่ตัวแจลกล,ลูกหายมูมันขอ,ขอ,อยู่ล่ะลูกหายมูมันบังคือข่อยเด้อนี่พี่นอ้องแม่เอาสามหน้าสี่ตัวนี่แต่งแตะเพีงเลยพี่นอ้องกอดกันอยู่เลยมันอกอดกัน A ver, pum? คนให้ประแดกเปื่อยนะพี่น้อตนามงตาประแด้ใส่สูดด้รถนอ่งเลยเดี๋ยวจะมาพี่น่อเลยใช้ลายกับเส็บลายใส่มาข้าน,นอกกับใช้าลาย เนียใส่ทก่อนยชิคลมาซนเนี่ยม,มันหัวกัพ่อนเลยนี่ยมนัวป่ะเนไ่ประแดกอต้องปุ้งอีกหัวเนอี่ยเนีอยาจาง ใช้ร้ายกับหอมหอมสุดจีบหอมแบบแกงใหม่กันตอนกินเนื้อพี่น้องวันนี้ซุกแล้วพี่น้องอีเมวเห็นจ้ะสบายดีมาได้กับพี่น้องเฟื่อยแล้วแกงใหม่เด้อรับแกงใหม่เด้อพี่น้องเลยมาได้เลยมาๆยับๆเผาเนี่ยเขาอยากจะตกเตียงเลยมาเด้อพี่น้องนะ แกงน้องใหม่แบบน่าน่าแม่ินดุแม่ิโอใมแกงนอม่พกิน้งน้องใหม่ไแกงน้องใหม่ก็เนนกนกนแก้อด้พี่น้องพี่น้องอยู่บดีเด้อพี่น้องเาแกงน้องใหม่ไเบๆนกันด้พนอแกงน้องหม่สด ว <c likewise> like <asan> ิเนกีนกเงิงโลนกใหม่ใครกินนี้ไม่ต้องก่อนต้องกินที่ปงออกมาก็พอจะโตเลยเนาะคุนขึ้นมากเขื่อนวัดเหมืองอะยี่ยิ้มยิ้มยิ้มเ็ดไหมอยิ้มนมัน กินนำใหม่นลยยังยนี่แม่ได้พอป่ะกินนะผมอิ่มก็กินน้ำไหม่กินน้ำไม่เงินทองยินเขานาะากินยุบแกงนำใมเนี่ยทองแล้ว่อยู่ใเวิดมือก็ินยุ้สีไม่ใส่ลงไหมลงไว้คับ

ไ่งานคนหาเฮงทำง่ายวางนี่ต้มผ้นี่เี่วไรชิ้นอะกับแกงที่นอะกับมุกช่้นอะไ In đấy ghé nó, nó mãi anh đi học hỏi yêu lắm mỗi cuộc đời này là đi ừ. mà mày lại Hãy subscribe cho kênh đi Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn กินนละวันพี่น้องสอง,องียเพม่นกินน้ำกันตัวหนึ่งซื้อเอาทงหนึ่งสิบบาทพี่น้องเอยพอเราถากกินเขาแล้วแลวอยากกินของมันหวานเย็นๆแล้วว่ะ